สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel วันนี้เราจะมาเที่ยวทะเลน้ำจืดครับมาดูบรรยากาศว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเป็นจุดท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับทะเลน้ำจืดตำบลมะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับไปดูกันเลย ในช่วงฤดูฝนก็ไม่ค่อยอยากมีคนออกมาเที่ยวเนาะเดี๋ยวหมดฤดูฝนแล้วนู่นละครับผม คนจะมาเที่ยวกันเยอะเลยนะครับผมที่ทะเลน้ำจืดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ สำหรับน้ำในเขื่อนนะครับที่เหนือเขื่อนนะครับ จ๊ะเอ๋นี่อยู่ทางเหนือเขื่อนนะครับผม น้ำก็จะลดลงเพราะว่าผมไปไลฟ์สดให้รับชมแล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูอาคารระบายน้ำที่ไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าเปิดระบายน้ำเต็มที่เลยนะครับผม น้ำก็เลยดูแห้งๆแบบนี้เนาะ นะครับเพราะว่า เตรียม รอนะครับน้ำจากเหนือนะครับที่ฝนจะตกต่อเนื่องนะครับในช่วงปลายฤดูฝนนี้นะครับ แต่ก็ยังเปิดให้ท่องเที่ยวนะครับทะเลน้ำจืดเขื่อนป่าสักนะครับมีเรือนะครับของกรมเจ้าท่านะครับมาติดต่อที่อบต.มะนาวหวานได้เลยนะครับผม วิวสวยๆนะครับ ในวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีอาหารขายนะครับผม อยู่จุดนี้นะครับผม แล้วก็ด้านบนก็มีนะครับผม เป็นบรรยากาศนะครับ สวยๆนะครับเป็นเสน่ห์ของทะเลน้ำจืดนะครับมีจุด unseen คือ สะพานผุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูสะพานผุดนะครับนี่นะครับที่จะมีเรือนำเที่ยวนะครับ ครับบางคนก็เรียกว่าสะพานร้างกลางน้ำเนาะ สะพานผุดนะครับ นี่นะครับ ไปชมบรรยากาศในยามเย็นๆนะครับพระอาทิตย์ตกน้ำสวยมากนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับที่เข้ามาชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับเป็นคลิป สั้นๆนะครับผมกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับพาท่องเที่ยวนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับบริเวณทะเลน้ำจืดนะครับผม ส่วนใหญ่จ๊ะเอ๋ก็จะทำกินทำขายทำสวนน้อยร้อยอย่างนะครับผมว่างๆก็ไปสัมภาษณ์ เกษตรนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับอาชีพเกษตรบ้างหรือบางทีก็ทำสวนน้อยร้อยอย่างในสวนบ้างนะครับทำกินทำขายกับจ๊ะเอ๋ Channel ครับท่องเที่ยวบ้านๆนะครับผม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel นะครับผมสวัสดีครับแล้วพบกันนะครับ